ต๋ำน้ำพริกป๋า ใส่ซันไลต์ บ้านโป่งเนี่ย ล้างป๋าใส่ซันไลต์
ครับ มันบ่สะอาด
เออ
ขอกำ
ไป ได้ก่อ ไป ไป คิงไปเยียะคนเดียวคิงไป บ่ต้องได้ฮากเลือดได้หื้อกำปือแล้ว
ครับผม สวัสดีครับ FC ทุกท่าน
สวัสดีครับ
ครับผม วันนี้นะครับ ผมและทีมงานนะครับ วันนี้มาทำเมนูนะครับ ง่ายๆ เลยนะครับ คือน้ำพริกป๋านะครับ
ครับ
วันนี้ทางด้านของผมก็จะใช้ทางด้านของปลานิลนะครับ ปลานิลสดนะครับ ฝากติดตามตวยครับผม ขอบคุณครับ
ครับ
ณ ตอนนี้ก็ขอเชิญนะครับ คณะญาตินะครับ ญาตินะครับ ก็มาร่วมไว้อาลัยนะครับ เดี๋ยวก็จะมีการนะครับ นำร่างนะครับ อันไร้วิญญาณนะครับ ขึ้นสู่เต๋าเนี่ย ด้านหลังของลุงเปิ้น พอแม่น คิงจะได้ขึ้นไปละ ไฟดีขนาด ไฟแฮงขนาดเนอะ มาถึงสามเส้นแล้วนะคิงอะ
เส้นเดียวก็บ่เลอะ
<laughs> เส้นเดียวก็บ่เลอะแล้วอะ ครับผม แล้วขั้นตอนของการทำน้ำพริกป๋า
ครับ
บ่าเดี่ยวนี้ฮู้แล้วกา พริกนี่เปิ้นต้องใจ๊อย่างใด
แล้วแต่บางคนมักเผ็ดก็ใส่หื้อมันหมดเลย
อ๋อ ถ้าจะอู้ถึงว่าจะหื้อรสชาติลำและก็สีสันน่ากิ๋นน่ะ พริกแต้น้อยนี่เปิ้นใส่อยู่ประมาณ 59 เม็ด แล้วก็นั่นก็คือเป๋นพริกเดือยไก่เนาะ
แม่น
อันนั้นก็จะใจ๊ประมาณ 99 เม็ดเนาะ นับตวย
แม่น
เนาะ เวลาต๋ำเวลาหยัง เดี๋ยวดูฤกษ์งามยามดีแหมกำ ก่อนจะลงครกนะ ก่อนจะต๋ำนะ ดูฤกษ์แหมกำ ขึ้นก่อนบ่ ขึ้นเต๋าก่อนบ่ ง่ายได้พิธีละไอ้
ได้ห้าต๋าแล้วก็ ไขขึ้นก่อนไข ไอ้เสม
เอา ปอสะดุ้งสะเด็นบนเนอะ ก้อยๆ อู้กั๋นกา
ก็คิงไปเอาน้ำใส่หม้อมาต้มแหละ ต้มป๋า
เอาน้ำใส่หม้อต้มป๋า
เออ
บ่าเดี่ยวนี้ยายต้องไปวัดกา ไปยืมหม้อวัดกาว่ายาย
หม้อวัดแห่หยัง อันนี้ย่ายังกิ๋นนะ บ่ใจ้งานศพมาไหน
โอ้ อ่ะ พอแล้วปากบ่ปอดีเต้าใด <laughs> โอเค โอเค เดี๋ยวไป
ไปเลย
ครับผมลูกพี่
บอก
เอา เรียบร้อย เอาน้ำมาใส่ น้ำใส่ต้ม
หม้อห่าหยัง อันนี้นี่มันหม้อกะหมูกระทะ
ก็
หม้อต้มน้ำกะ
อ้าว
ที่เอาหม้อหมูกระทะมาต้มป๋ากะ
ไปฮู้ก็บอกว่า
เอาหม้อมาใหม่
เพราะว่าหม้อ ว่าน้ำเพิ่ม น้ำไม่ใส่ใหญ่ น้ำไม่ใส่ใหญ่มันก็หัว
เออ เปิ้นใจ๊อย่างใบอย่าง
ครับผม ตั้งหม้อนะครับ ตั้งหม้อ เทน้ำสะอาดลงไปนะครับ ตามด้วยตะไคร้นะครับ ต้มน้ำนะครับ เพื่อดับคาวปลานะครับ
อ๋อ ไอ้เสม เอาล้างป๋ามาหื้อคิงละ
ล้างหรือยัง
ล้างละ สองรอบก่อน
ปอ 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 เอาไปล้างเลย บ่สะอาด
คิงไปล้างคนเดียวไป
บ่ใจ้ มันบ่สะอาด
คิงไม่เป๋นคนสะอาด คิงไปล้างคนเดียวเอง
ได้ฟังก่อน บ่ต้องมาขึ้นเด้อ เจื้อผมนี่ ผมเนี่ยอนามัยจัดเลย
เออ
ฟังก่อนเลย
เพราะหาล้างสองรอบละ
ลุงชัย ลุงชัยต้องฟังผม ก๋านทำกับข้าวทำอาหารน่ะ ลุงชัยบ่อนามัยบ่สะอาด กิ๋นไปมันก็ลุต๊องอะ
โอ้ย อ้ายห้ามมากิ๋นละ
เออ เดี๋ยวมา
เออ ห้ามมากิ๋น
แน่ ฟังผม เอาไปใส่ซันไลต์ครับอ้าย
ต๋ำน้ำพริกป๋า ใส่ซันไลต์ บ้านโป่งนี่ไง
เนี่ย
ล้างป๋าใส่ซันไลต์
ครับ มันบ่สะอาด
เออ
ขอกำได้ก่อ
ไป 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 คิงไปเยียะคนเดียวคิงไป บ่ต้องได้ฮากเรียกได้หื้อกำปือแล้ว
ตี้จริงมันบ่ใจ้สะอาด ถ้าเอาใส่ซันไลต์
ไปไก๋ๆ
ครับผม นี่ผมก็จะมาเตรียมนะครับ รายละเอียดนะครับ ของเครื่องปรุงนะครับ น้ำพริกป๋านะครับ ผมก็จะนำนะครับ พริกหนุ่มนะครับ พริกเดือยไก่ หอมแดง หอมเตียมนะครับ นำมาจี่นะครับ หรือว่ามาเผานะครับ เดี๋ยวเฮาก็จะเอาไปต๋ำหรือว่าโขลกครับผม ตี้ผ่อน้ำปุ้งหรือยัง
เดือดแล้วฮะ
มันจะฮ้อนวะ ตี้ลองมือเข้าจุ่มผ่อกำ
คิงยังมันเนี้ย มันเดือดบูดบูดบูด
เฮากลัวมันบ่ฮ้อน ฟ้าวลงเต๊อะบ่ะ
อั้นก็บ่ต้องเยียะปะ คิงเอาใส่คนเดียวเอง
บ่ใจ้ คุณลองเอามาจุ่มมือจุ่มผ่อก่อนกะ
เออ
ผ่อระดับความฮ้อนมันได้ตี้ก่อน
ได้แล้ว
ลองเอามือไปได้กะ
บ่ต้องเอามือ ใส่ป๋าลงเลย
ใส่ป๋าลงไป จ้งลงไปเลยไปได้กะ นี่ครับผม เอา อันนี้เป็นขั้นตอนนะครับ การต้มป๋านะครับ เดี๋ยวเฮาก็จะตามเนาะ นะครับ ต่อด้วยเลยนะครับ กะปินะครับ ต้มป๋าหื้อสุกนะครับ